การให้ทานคือการสร้างความ สุขความเย็นใจความยิ้มแย้มแจ่มใสให้แก่ท่านผู้รับ เพราะฉะนั้นทานจึงมีอานิสงส์มากทีเดียวเราก็ดีใจพอใจ เราไปที่ไหนถ้าสมมุติว่าเรามีเงินมากๆเราเสียสละ ไปที่ไหนเราก็ให้ทานไปเรื่อยเห็นหมาก็ให้หมา หมามันกินอะไร หมามันอดอยากขาดแคลนอะไรมันหิวโหยอยู่ตามสองภาคทางเราเอาข้าวต้มขนมอาหารการกินไปยื่นให้หมากิน หมาพออกพอใจขนาดไหนพิจารณาที่ดีใจ หมาดีใจหมาบางตัวมองดูหน้าเราก่อนที่จะกินอาหารซึ่งเรายื่นให้มัน นี่ทีนี้คนก็เหมือนกันไป แจกคนนั้นแบ่งให้คนนี้ ไปเรื่อยๆตามนิสัยของคนผู้มีจิตใจกว้างขวางแล้วสร้างความดีอกดีใจความยิ้มแย้มแจ่มใสให้ตลอดไป